ที่ผมยังหวังอยู่ว่ามันมีทางเป็นไปได้นะ คือการลุกฮือขึ้นใหญ่ ของประชาชน ลุกฮือแล้วจะสำเร็จไม่สำเร็จผมก็ไม่รู้แต่หวังว่าแม่งจะลุกฮือ ผมคิดว่าถ้าสักวันการเมืองหลักๆเนี่ยมัน มันดีขึ้นแบบนี้นะฮะคำพูดของคนก็จะมีความหมายถ้าคุณทำให้การเลือกตั้งไม่มีไม่ไม่ไม่ตัดสินอะไรเลยเป็นพิธีกรรมแท้ๆเพราะยังไงคุณก็มีสองร้อยห้าสิบเสียงสำหรับเลือกนายกอยู่แล้วการเลือกตั้งจึงไม่มีความหมายถ้าคุณทำให้การเลือกตั้งมีความหมายคุณบ่นให้ตายห่าก็ไม่เกิดอะไรขึ้นไอ้กลุ่มขวาจัดเนี่ยเวลานี้เนี่ยมันยังยังเหลือคนที่ยังมีสติปัญญามีความจงรักภักดีด้วยความจริงใจมีความเชื่ออย่างจริงใจในคุณค่าแบบเดิมของ วัฒนธรรมไทยแค่ไหนคือคนที่พยายามจะหาวิธีหาหนทางในการเกาะกินระบบมันพร้อมที่จะเอาชีวิตคนอื่นมาเสี่ยงเพื่อจะให้มันได้เกาะกินต่อไป แล้วผมก็ไม่อยากจะเห็นภาพนั้นในเมืองไทยคือภาพของการที่คุณยึดอำนาจใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็หวังว่าจะใช้วิธีรุนแรง แล้วคิดว่าทุกอย่างจะสงบได้ ผิดเวลา เอา เอาคือถ้าคุณประยุทธ์ไปทำการยึดอำนาจเมื่อสักสามสิบปีที่แล้วนี่มันอาจจะไม่ มันอาจจะไม่เลวร้ายเท่านี้นะ แต่ว่าในช่วงระยะเวลานี้หลังจากที่เราได้ใช้รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ หลังจากมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งติดต่อกันสามสมัย สี่สมัยแล้วอยู่ๆวันหนึ่งคุณมายึดอำนาจเนี่ย ผมว่ามันผิดสมัยมันผิดยุคผิดสมัยไปหมดแล้ว คนไทยปัจจุบันไม่เหมือนคนไทยเมื่อสามสิบปีที่แล้ว คุณคุณทำอย่างนั้นไม่ได้นะ จริงๆผมว่ามันอาจจะเปลี่ยนไปก่อนหน้าสามสิบปีด้วยซ้ำคงจำเรื่องคุณสุจินดาได้ คุณสุจินดายึดอำนาจแล้วก็เขายอมให้คุณสุจินดามีอำนาจอยู่หลังฉาก ผมย้ำว่าหลังฉากด้วยนะเพียงปีเดียวอ่ะเพราะคุณสุจินดาจะขึ้นมาหน้าฉากกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่คนรับไม่ได้ ก็ที่ปีที่แล้วนี่มึงมึงมึงยอมรับได้ยังไงกับการยึดอำนาจของเขา เพราะฉะนั้นไอ้รัฐบาลยึดอำนาจเนี่ยโอกาสที่จะสร้างความเข้มแข็งให้ตัวเองมันยากมากๆนะแล้วคุณประยุทธ์ก็ใช้วิธีที่ ผมคิดว่ามันแพงมากๆคือตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกเป็นต้นมาเลยการจับคนไป ไปปรับทัศนคติกันตามค่ายทหารอะไรอื่นร้อยแปดเนี่ยมันกลายเป็น เครื่องหมายของความเสื่อมโทรมของตัวระบบ ระบบเผด็จการนั่นแหละที่เราเองเคยชินนั่นแหละ สฤษดิ์ยังไม่ทำถึงขนาดนั้นเลยคุณ แต่คราวนี้ถ้าคุณคุณประยุทธ์ไม่ทำ คำถามคือการชุมนุมในวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคม ที่อนุสาวรีย์ ชัยสมรภูมิ จะแค่นั้นหรือมากกว่านั้นผมเชื่อว่ามากกว่านั้น คุณประยุทธ์ก็อยู่ไม่ได้ วิธีเดียวที่แกจะทำคือทำแบบนี้ที่แกทำมาแล้ว ซึ่งมันแพงมากนะคิดว่าอย่างนี้นะตั้งแต่ประมาณหลังจากหลังจากหลังจากที่มีรัฐบาลคุณทักษิณคุณอภิสิทธิ์อะไรก็แล้วแต่คุณหรือคุณชวนก็แล้วคุณชวนคุณทักษิณ แล้วเนี่ย ไอ้การที่ฝ่ายอำนาจ จะเข้ามาแทรกแซงการเมืองเนี่ย มันจะต้องละเมียดละไมมากขึ้นมันจะต้องใช้วิธี อื่นที่แนบเนียนมากขึ้น แต่กลับปรากฏว่าการใช้วิธีแบบเก่าๆเนี่ยมันไม่ช่วยเท่าไหร่ นะ จนทั้งหนีไม่พ้น ต้องหันมาใช้วิธีที่มันเปิดเผยตรงไปตรงมา ยกตัวอย่างเช่นในปลายสมัยคุณทักษิณเนี่ย ทุกคนก็ โอกคนพูดกันแยะมากเลยเรื่องเกี่ยวกับว่าคุณทักษิณนี่ไม่จงรักภักดีต่อสถาบันมหากษัตริย์คุณทักษิณ ทาบบารมีกับสถาบันมหากษัตริย์และอื่นๆร้อยแปด และ แต่มันก็ไม่ทำให้คุณทักษิณ ตกจากอำนาจถูกไหม จนในที่สุดคุณไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากคุณทำรัฐประหารในปีสี่เก้า แต่พอคุณทำรัฐประหารครั้งนั้นเนี่ยมันมันมันหมดเลยมันมัน มันแฉตัวคุณเองออกมาเลยชัดเจนว่า ว่าใครอยู่เบื้องหลังบ้าง ว่าไอ้ตัว อำนาจในระบบเนี่ยมันคอยขัดขวางประชาธิปไตยยังไงนั่นคือสิ่งที่เขาไม่ต้องการที่สุด คุณเผ่าเนี่ยถูกลือว่า เข้าไปเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวที่วังไกลกังวลแล้วก็เกิดมีปากเสียงอะไรกันก็แล้วแต่แล้วคุณเผ่าถูกยิงที่แขนเป็นข่าวลือนะ เอ่อ เป็นเวลา ไม่ถึงสามเดือน คุณสฤษดิ์ก็ยึดอำนาจได้ คนก็เฮดีอกดีใจ แต่มันแต่คุณทักษิณน่ะ ขนาดชุมนุมกันกลางเมืองของพวกเสื้อเหลืองอ่ะ คุณทักษิณแทนที่จะล้มก็ไม่ล้มว่ะ คือยุคสมัยมันเปลี่ยนไงเข้าใจไหม วิธีการแทรกแซงการเมืองอย่างแนบเนียนเนี่ยมันไม่ได้ผลอย่างเก่าอีกแล้ว คุณจะแนบเนียนไปกว่านี้ก็เท่ากับว่าแทบจะไม่ได้แทรกอะไรเลย มันจะคุ้มเหรอในเมื่อ ในเมื่อจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่า อาการเรียกร้องเรื่องการปฏิรูปสถาบันมหากษัตริย์เนี่ย ก่อนหน้ารัชกาลนี้เนี่ยเขาไม่ได้พูดออกมาชัดๆแต่จากปีสี่เก้ามาเนี่ยผมก็ได้ยินเรื่องการพูดถึงเรื่องว่า กษัตริย์ในระบอบประชาธิปไตยควรเป็นยังไงยังไงยังไงร้อยแปดเนี่ย ไอ้ไอ้กระแสเรื่องปฏิรูปสถาบันมหากษัตริย์โอเคคนที่ที่เปล่งวาจาออกมาชัดเจนแน่นอน เป็นที่เข้าใจคือคุณอานนท์กับคุณรุ้ง แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยถามว่าไม่มีเหรอไม่ไม่ใช่มันก็มีมาตั้งนานแล้ว นั่นคือราคาที่คุณต้องจ่าย คืออย่างที่มีคนพูดกันเนี่ย ว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญคิดว่าการเสนอข้อปฏิรูปสถาบันมหากษัตริย์ นะ เอ่อเป็นเป็นเรื่องของการล้มล้าง มันก็จะเป็นอย่างที่ศาลรัฐธรรมนูญว่านั่นแหละ นี่ไง ผมคิดว่า เพราะการที่ การที่ฝ่าย ขอเรียกง่ายๆว่าฝ่ายขวาจัดแล้วกันนะจะปรับตัวเองเนี่ยให้ให้ทันกับความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากๆและด้วยเหตุดังนั้นเนี่ยผมเกรงว่าเขาจะเลือกวิธีที่ง่ายที่สุดสำหรับเขาคือรัฐประหารคือยึดอำนาจใหม่ แล้วก็ใช้วิธีเด็ดขาดรุนแรงนะซึ่งมันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ประสบความสำเร็จนะในหลายประเทศก็ใช้ความเหี้ยมโหดใช้อะไรในการ ยึดอำนาจมาแล้วแต่ว่าอันนั้นก็เท่ากับว่าจบทุกอย่างเลย นะซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเพราะอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ผมไม่แน่ใจว่าไอ้กลุ่มขวาจัดเนี่ยเวลานี้เนี่ย มันยังยังเหลือคนที่ยังมีสติปัญญามีความจงรักภักดีด้วยความจริงใจมีความเชื่ออย่างจริงใจในคุณค่าแบบเดิมของวัฒนธรรมไทยแค่ไหน ถ้ามันไม่มีคนเหล่าคนประเภทเหล่านี้เหลืออยู่ มันคือคนที่พยายามจะหาวิธีหาหนทางในการเกาะกินระบบ มันพร้อมที่จะเอาชีวิตคนอื่นมาเสี่ยงเพื่อจะให้มันได้เกาะกินต่อไป ถามว่าเจ้าสัวพร้อมไหมในการที่จะให้คำแนะนำแต่ว่ามึงอาจจะมึงอาจจะทำให้ไอ้ร้าน ค้าปลีกมึงเนี่ยพังไปครึ่งหนึ่ง ผมว่าเจ้าสัวไม่พร้อม ถูกไหม คือมันไม่เหลือไงที่ผมที่ผมรู้สึก เวทนาเขา ก็คือว่าเวลานี้คุณไม่เหลืออะไรเลยจริงๆ แล้วคุณจะต้องคิดสั้นๆพอคุณไม่เหลือแล้วคุณจะคิดสั้นคือคิดแต่เพียงว่า ยึดหน้ามาอีกทีวะ คืออย่างกรณี กรณีมินออนไลน์นี่ก็ได้ จริงๆในปี สองพันห้าร้อย สองพันสิบ อ่ะ เมื่อตอนที่มีรัฐบาลเต็งเส่งขึ้นมาเนี่ย ตอนนั้นเนี่ย ผมคิดว่ากองทัพคิดว่ากูจะหาทางที่จะอยู่ให้รอดได้ ในระบอบที่โลกอื่นๆเนี่ยยอมรับ นะ แล้วก็สร้างเขียนรัฐธรรมนูญแบบเดียวกับที่คุณมีชัยเขียนอย่างนี้แหละเพื่อให้ตัวเองอยู่ได้โดยโดย คนอื่นรู้สึกว่าเอออย่างน้อยมันมีการเลือกตั้งว่ะ นะ ปรากฏว่าพอถึงถึงช่วงที่ สองพันสิบเก้า ถึงช่วงที่ ที่คุณที่ไอ้มินออนไลน์ที่ พรรค เอ็น แอล ดี ได้เป็นรัฐบาลเนี่ย รับต่อไปไม่ได้ แล้วก็ทำการรัฐประหาร ผมคิดว่าเขาคงไม่เคยคิดนะว่ารัฐประหารครั้งนี้เนี่ยจะไม่เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาอีกแล้ว แล้วผมก็ไม่อยากจะเห็นภาพนั้นในเมืองไทยคือภาพของการที่คุณยึดอำนาจใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็หวังว่าจะใช้วิธีรุนแรง แล้วคิดว่าทุกอย่างจะสงบได้ แล้วมันไม่กว่ามันจะสงบได้นี่มันไม่ง่ายนะเช่นเป็นต้นว่าเพราะกองทัพไทยก็ตามกองทัพพม่าก็ตามมันไม่ได้มีสมรรถภาพเท่ากองทัพจีนนะเว้ย และด้วยเหตุดังนั้นเนี่ย ฝ่ายที่ต่อต้านก็สูญเสียหนักฝ่ายที่ ยึดอำนาจเองก็สูญเสียหนัก เวลานี้ในพม่าเนี่ย ไม่มีใครกล้าไปลงทุนหรอกคุณผมคิดว่าถ้าสักวันการเมืองหลักๆเนี่ยมัน มันดีขึ้นแบบนี้นะฮะคำพูดของคนก็จะมีความหมายถ้าคุณทำให้การเลือกตั้งไม่มีไม่ไม่ไม่ตัดสินอะไรเลย เป็นพิธีกรรมแท้ๆเพราะยังไงคุณก็มีสองร้อยห้าสิบเสียงสำหรับเลือกนายกอยู่แล้วการเลือกตั้งจึงไม่มีความหมาย เข้าใจไหมถ้าคุณทำให้การเลือกตั้งมีความหมายคุณบ่นให้ตายห่าก็ไม่เกิดอะไรขึ้น เพราะว่าเวลาที่คุณบ่นแล้วมันจะมีผลได้ก็คือตัวสสรู้สึกว่าเฮ้ยชิบหายครั้งหน้าคุณไม่ได้รับเลือก เหตุดังนั้นเนี่ยคุณจึงต้องไปกดดันรัฐบาล ไม่ว่าแม้แต่คุณอยู่ฝ่ายเดียวรัฐบาลคุณก็ต้องกดดันว่าเฮ้ยไม่ได้เพราะว่าครั้งหน้าบอกว่าตายห่าสิ อย่างเงี้ยเป็นต้นแต่บัดนี้มันไม่ใช่ไง คุณทำอะไรก็ทำไปที่ผมยังหวังอยู่ว่ามันมีทางเป็นไปได้นะคือการลุกฮือขึ้นใหญ่ ของประชาชนลุกฮือแล้วจะสำเร็จไม่สำเร็จผมก็ไม่รู้แต่หวังว่าแม่งจะลุกฮือก็แล้ว แม้แต่แพ้ยังได้เลยแต่ต้องลุก ทำให้การครองอำนาจพวกพวกนี้ แพงที่สุดเท่าที่จะแพงได้ แม้แต่ยังไม่ได้ลุกฮือนะ ถ้าผมเป็นสามปอเวลานี้ สิ่งที่ผมตอบตัวเองไม่ได้คือว่าถ้ากูลงจากอำนาจ แล้วกูจะปลอดภัยได้ยังไงเนี่ย